กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านที่เคารพด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Warz เซิร์ฟหมุนหมุนซีนะ เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่ของวันนี้เลยนะ ย้ำเปิดใหม่ เซิร์ฟหมุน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 นะ แนว Fantasy ครับ สมัครใหม่ก็จะได้เซต epic มา หกเซตนะ ถ้าได้ยินเสียงอย่างอื่นผมขออภัยด้วยนะ มาณที่นี้ด้วย นี่นะครับ เป็นเซต legend นะ แจก legend กับ epic นะครับ แล้วก็พวกแม็กโลยาก็ปกติแจกมานะครับ แล้วก็ตัวละครที่จะได้ก็คือมี ฟูรี่กับโจ๊ก โจ๊กลูอ่ะนั่นแหละ นั่นแหละครับ ได้มานะ ก็เว้นชื่อตั้งเว้นวรรคได้นะครับ ก็ไม่ต้อง on เวลานะเซิร์ฟนี้ อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟพวก พี วี พี นะฮะ อันนี้ก็คือ safe zone แล้วก็เซิร์ฟฟาร์มมาไว้มาฟาร์มกันได้ อันนี้ก็คือเซิร์ฟ หนึ่งหนึ่งใครคิดว่าแบบตัวเองเจ๋งครับ อยากใส่เดี่ยวกับใครก็จัดเลยครับ market หนึ่งหนึ่ง แล้วผมจะไปดูเซิร์ฟอะไรดี ลองไปดูเซิร์ฟฟาร์มปะ ผมอยากรู้เซิร์ฟฟาร์มเป็นไงนะ ก็ระบบเติมมีแบบเช่าดาวนะครับ มีเช่าดาวอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ด้วย เอามาดู นี่คือผมเพิ่ง เพิ่งโหลดมาเลยนะ โอ้บอส ผมว่าแอดเดี๋ยวสักพักแอดก็น่าจะปรับ นะ น่าจะปรับของฟาร์มเนี่ย เพราะถ้ามีเซิร์ฟฟาร์มก็ต้องมีแบบ ฟาร์มแล้ว drop แบบ drop ของดีๆอะไรอะไรอย่างเงี้ย เออ ผมเบาเสียง เสียงแค่นี้ก่อน ปรับเวลาด้วย มัน ดูเหมือนจะมืดๆไปนะ ไหนวะหมุนหมุน อ่านี่ไม่ใช่ฮะ นี่ครับ เพิ่งเปิดวันนี้เลยนะ นี่ สมัครใหม่ก็รับไปเลย ตามโปรอย่างนี้ ตามภาพนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลิงก์กลุ่มผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ลิงก์คลิปชั่นนะ โหลดกันมาเยอะๆนะน้องชาย อยากใส่เดียวอ่ะ อืม โอ้โห โอ้ โอ้ บอสเจ็บอยู่นะเนี่ย ผมอยากรู้เหมือนกันว่าบอสมันจะ drop อะไร เป้าปรับได้นะ คนสำหรับคนที่ไม่ชอบแบบว่า เป้าธรรมดา แอดเขาทำไว้นะครับ เป้าปรับได้นะ โอ้ บอสตายยากเหมือนกันนะเนี่ย ได้ยินเสียงเพลงดังไหม ผมเบาให้ นี่ช่องผมฝากกดติดตามด้วยนะ <laughs> โปรโมทหน่อยโปรโมทหน่อย ผมมีแฟนเพจด้วยนะครับ ตามชื่อช่องเลย จะส่ง เฮ้ย epic rare มาว่ะ ไปฟาร์มได้ฟาร์มได้นะ มันมันไม่ได้ตามนี้นะ สมัครใหม่มันได้แค่นี้นะแต่อันนี้ดูดิมันได้ตัวของอันนี้มาด้วย แป๊บแป๊บแป๊บยิงให้หมดก่อน โอ้ตายแล้ว ปืนก็รัวนะแต่ถามว่ารัวมากไหมก็ไม่รัวมากนะ พอดีพอดีอะครับ อ๋อฟาร์มไปยาวๆ ตัวโหลดกับกลุ่มอยู่ใต้ลิงก์ description นะเดี๋ยวผมจะส่งไว้ให้นะครับ อ๋อบอส ตายยากเหมือนกันนะเนี่ย หรือว่ามันยืนซ้อนกันน่าจะยืนซ้อนกันมั้งผมเลย ยิงมันตายยากอุ้ยอุ้ยของแรงมาอีกแล้วเฮ้ยหัว mythic หัว mythic ออกท่านผู้ชมเห็นไหม mythic มา เย็ด ฟาร์มได้ mythic ว่ะท่านผู้ชม เป็นไง สายฟรีอยู่สบายแล้วนาทีนี้ mythic ออกครับ ได้หัว mythic มาแล้วนี่ ของจริงของจริง หัว mythic มาว่ะนาทีนี้ กด เอฟ ห้า นะครับคือแบบเอาแชทออกอะ เฮ้ย mythic ออกมาว่ะ mythic มานะ mythic มานะหิวของแป๊บนึงหิวของจริงจังจริงจัง ตัวดีเจ อันนี้คือของแจกนะแต่นี่คือที่ฟาร์มได้นี่ หัว mythic ครับ mythic ยายยายยายบอลมานี่ด้วย เยส หมื่น drop วะนาทีนี้ ของน่าจะมีราคาแหละครับผมว่าเออ ปืนอะไรวะน่ะ เอาข้อสาม ของฟาร์มเหรอ อ๋อ เอ้ย epic ทนายสับปะรด drop วะ เอาวะของมีราคาแน่ผม ผมว่าของไงก็ของก็ต้องมีราคานะครับ เซิร์ฟนี้ เอาแบบว่าเซตนี้แบบแพงๆนะเซตละ ร้อยห้าสิบ สองร้อยร้อยแปดสิบ พวกแบบหมื่นนะเอาแค่พวก mythic นะ ประมาณ น่าจะราคาสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าร้อยแปดสิบ ร้อยห้าสิบผมว่ากำลังดีนะ regen ก็เก้าสิบ อะไรเงี้ย อันนี้คือผมบอกให้ อันนี้คือผมพูดเฉยๆนะแต่ไม่รู้ว่าแอดเขาจะกำหนดเซตว่ายังไง เอ้ยเอ้ยม้ายูนิคอร์นออก สวยนะ ผมปรับภาพสวยเล่น ผมบางเซิร์ฟมันปรับภาพสวยเล่นแล้วแบบภาพมันกระจอกมากอะ แต่คือเซิร์ฟนี้ปรับภาพสวยเล่นก็สวยนะ ภาพมันก็สวยเหมือนเดิม โอ้ย มาเด รวยแล้วกู ถ้าของมีราคา มีราคามากนะโหดีมาก มันเป็นอะไรที่ดีมาก เนี่ยแค่สมัครใหม่มานะครับ ก็เอา เอาเซตแจกอะมายิงบอสอะ แล้วก็รอลุ้นเอาว่าจะได้ mythic หรืออะไรเนี่ย ขนาดผมฟาร์มเนี่ย แป๊บเดียวนะ ดูดิ ผมได้หัว mythic อะคิดเอา ผม mythic drop อะ หาว่าผมโม้นะ สมัครใหม่ได้แค่นี้ครับ แค่นี้จริงๆนะ มีคนทักมาแต่ผมดูแชทแป๊บนะ เฮ้ย หัว drop อ๋อ รุ่นน้องผมทักมานะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมฟาร์มแป๊บเดียวผมได้หัว mythic อะท่านผู้ชมก็คิดเอา ได้อะไรเนี่ย แป๊บนะแป๊บนะ ผมหาเซิร์ฟแนว Fantasy แบบอย่างเงี้ย คือผมก็เล่นมาหลายเซิร์ฟนะ หลายเซิร์ฟมากจริงๆ แต่คือแบบ มันยังไม่ใช่อ่ะ บางเซิร์ฟมันของไม่มีราคามากอะผมไม่ชอบอะอยากได้เซิร์ฟแบบ เนี่ยแต่เขาเพิ่งเปิดใหม่ไงผมอยากให้ของมีราคาชิบหายเลย เฮ้ย ยิงผีธรรมดานะเนี่ย เฮ้ย เอาว่ะ วิดเอสปาร์ตันมาว่ะ เมื่อกี้ผมเอ้ย เอ้ยใช่ไหมเนี่ยเอ้ย ปืนหมื่น เฮ้ยครบเสร็จแล้วว่ะ เฮ้ย หมื่น drop ว่ะ ยิงผีธรรมดานะเนี่ยเอ้ย กูรวยไอสัตว์กูรวยถ้าอย่างงี้กูรวยขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับท่านผู้ชม โหยบงบอสกูไม่ต้องยิงแล้วมั้งไหนลองยิงผีธรรมดาอีกดิ มัน drop ดียังวะ ปืนหมื่น drop นะครับ เห็นชัดใช่ไหมเมื่อกี้ เอาวะ เฮ้ยได้อีกแล้ว อ๋อนี่ของแจกของแจกผมไม่อยากจะเก็บ เนี่ยมันแจกสมัครใหม่มัน สมัครใหม่มันแจก regen มานะ คอมกากก็เล่นได้นะเซิร์ฟนี้ อันนี้คือที่ เอฟ พี เอส ผมน้อยอย่างนี้เพราะผมปรับภาพสวยนะ ที่มันขึ้นแค่สองร้อยอะไรประมาณเนี้ย เฮ้ยผมว่าผีธรรมดาแม่งเฟี้ยววะ นี่ปืนหมื่น ฟาร์มได้เมื่อกี้เลยนะครับ อ๋อ หมดแล้ว รัวอยู่นะหมื่นรัวอยู่นะ ดับอีกแล้วหัว เฮ้ยแต่ผมผมเมื่อกี้ ถ้าไม่ผิดเมื่อกี้ผมยิงไอ้นี่นะ ผมยิงผีธรรมดาใช่ปะเอาที่ผมได้ปืนหมื่นมา เอฟ สิบ ได้นะ ไหนวะมันใช้แม็ก เอ ดับเบิลยู แน่เลย มาลองแป๊บ รวยเลยครับถ้าอย่างนี้รวยเลยบอกตรง โอ้ยชักแม็กเร็วอยู่นะ ปืนตรงไหม ตรงนะ เอ้าไม่ตรง ปืนไม่ค่อยตรงนะถ้าอะไรเงี้ย ฟาร์มได้หมื่นผมว่าก็ดีนะ เฮ้ยบอส drop ดีคราวนี้บอส drop ดี สวยเลยถ้าอย่างนี้ไอ้ปืนรัวมันอยู่นะผมชอบอยู่นะ ปืนอย่างเงี้ยแม็กก็ชักไว เฮ้ยได้แล้ว ฟาร์มได้แต่ของดีๆอ่ะ คนดูดิ ผมไม่ได้โม้ไม่ได้อะไรเลย ตัวแจกตัวละครก็รีเลือดอยู่นะ เนี่ยดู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 เลือดดูที่เลือดเห็นไหม ขึ้นมาอยู่นะเฮ้ยตัวยูนิคอร์น drop สายฟาร์มอยู่สบายอ่ะผมบอกเลย ดูดิ ดูดิผมฟาร์มแบบเดียวอ่ะ ดูดิยิงผีได้สปาร์ตัน ผีธรรมดานะเนี่ย ไม่ต้องยิงบอสแล้วมั้งอย่างงี้ ว่ะรวยรวยแน่ หมื่น drop น่าจะโอกาสน้อยอยู่นะ คือผมยิงไม่ค่อยได้ละ ได้ตัวเอ้ยอ๋อปืนแจก โหตายยากเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ยมาอีกแล้ว นั่งฟาร์มยาวๆเลยครับเซิร์ฟนี้ โห ไม่มีอะไร drop เลย เอาไม่ drop ถือว่าได้ ฟาร์มได้ปืนกับปืนเกาปืนเกาหัว mythic มานี่ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ แต่ผมว่า ยิงผีธรรมดาก็มีสิทธิ์ลุ้นนะดีกว่าลุ้นบอสอย่างเดียว บางเซิร์ฟผีธรรมดามันไม่มันไม่ drop เลยใช่ปะล่ะแต่นี้ดูดิ แต่คลิปเมื่อกี้ผมว่าผมยิงผีธรรมดาผมได้ปืนหมื่นอะ ก็คิดเอานะน้องๆ เฮ้ย drop อีกแล้ว ปืน ดีเจนะ ฝากด้วยนะครับเซิร์ฟ Warz หมุนหมุนเพิ่งเปิดวันนี้เลย อ้าวไม่ drop เอ้ยสับปะรดเห็นนะเห็นนะ ยิงผีธรรมดาก็ drop ของดีนะ ดูดิ ไม่ใช่แค่จะแบบ เซตไอ้นี่อย่างเดียวไม่ ไม่ใช่ยิงแค่บอสถึงจะได้ของดีนะอุ้ยนี่ไง ได้แล้วท่านผู้ชม ครบเซตครับ ครบเซต mythic mythic ครบเซต อ๋อแม็กหมด แม็กหมดเฮ้ยแป๊บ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  โหผมมึงฟาร์มาเนี่ยแป๊บเดียวเองนะเนี่ย ดูดิ ทุกคนก็ดูเอาคุ้มไม่คุ้ม คุ้มไม่คุ้ม ทุกคนก็ดูเอา ฟาร์มแป๊บเดียวได้หมื่นครบเซตอะ ผมยิงผีธรรมดานะผมว่ายิงผีธรรมดานี่ drop นะดูดิมาอีกแล้วเฮ้ย ตัวสับปะรดผมเก็บไปยังวะ เอาเก็บมาแล้วอู้ของเต็มแล้วอ่ะดูดิ รวมนี้กัน ยิงยิงยิงมา ของแจกผมไม่เอาแล้วนะ นี่สมัครใหม่มันได้มานะ อุ้ยคุ้มอะครับ ทุกคนคิดเอา ยิงบอลให้ตายก่อน ดูดิ ก็คิดเอาอะนะ ยิงผีธรรมดาได้ได้ mythic อะเออก็ก็คิดเอานะน้องๆ คือแบบเซิร์ฟนี้ผมว่าผีธรรมดานี่อะ แบบบางเซิร์ฟอะก็คิดเอานะผีธรรมดามันมันมันยิงแล้วมันไม่ได้ drop อะไรดีเลยใช่ปะล่ะ แต่เนี้ยดูดิดูดิดู drop ดิ นี่ของแจกเหรอ ถือว่าคุ้มนะ มาฟาร์มกันได้ครับเซิร์ฟบุญหมุนแต่ผมจะส่งลิงก์กลุ่มไว้ให้ด้านล่างนะ ช่องผมก็ฝากติดตามด้วยนะเพจผมก็มีนะครับผมฝากเอ้ยปืนอะไรอ่ะ อ๋อคิดว่าหมื่นออกตกใจ ดูดิ ผมฟาร์มแป๊บเดียวเองนะเนี่ย ดูดิ ผมได้หมื่นกับไอ้นี่มาแล้วอะนะ รวยแล้วครับนาทีนี้สายฟาร์มอยู่สบายนะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ Warz หมุนๆนะครับ บ๊ายบาย